สำหรับตัว UCore นะคะ ภายใต้ Balance Brand ค่ะ เขาจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดเลยค่ะ ในการที่จะปรับในเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยเขาเนี่ยจะสามารถปรับในเรื่องของภูมิคุ้มกัน กระตุ้นไม่ให้เกิดโรคภูมิแพ้ ไม่ให้เกิดไมเกรน ไม่ให้เกิดไซนัส ไม่ให้เกิดหอบหืด ซึ่งอาการเหล่านี้ค่ะ มันมักจะเป็นที่มาของมะเร็งโพรงจมูกในอนาคต ถ้าเกิดว่าเราสามารถป้องกันภูมิคุ้มกันของเราได้ กระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราได้นะคะ จะป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ และสำหรับตัว UCore นะคะ เราแนะนำให้รับประทานครั้งละ 1 เม็ดวันละ 1 ครั้งก็คือก่อนนอนค่ะ เพื่อทานในขณะที่ร่างกายได้พักผ่อน จะเป็นการได้รับสารอาหารสูงสุดสำหรับอาหารเสริมค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะ เป็นยุคแห่งการดูแลสุขภาพโดยตรงเลยค่ะ แล้วอีกระบบหนึ่งนะคะ ที่คนรู้สึกว่าต้องหันมาดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น ก็คือระบบภูมิคุ้มกันหรือ immunity ค่ะ จะบอกว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราเจอทั้ง PM 2.5 เราเจอทั้งสถานการณ์โควิด คือหลาย ๆ เรื่องค่ะ มันค่อนข้างเกี่ยวพันกับเรื่องภูมิคุ้มกัน ดังนั้นทาง Balance Brand เล็งเห็นความสำคัญแล้วนะคะว่าการพัฒนาสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมา เพื่อเป็น immune booster ค่ะ เพื่อทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรามันดีขึ้น มันน่าจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพของกลุ่มผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่างตัวนี้นะคะจัดว่าเป็น softgel เราสามารถทำเป็น softgel dietary supplement product เลย เพราะว่าเราต้องการให้เขาว่าดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ดูดซึมได้ในปริมาณมากค่ะ อย่างตัวแรกเลยนะคะ มันคือ rice germ oil หรือน้ำมันจมูกข้าวนั่นเอง ซึ่งน้ำมันจมูกข้าวเนี่ยถือว่าเป็นไขมันดีที่ดีมากๆต่อร่างกายของเราค่ะ ในน้ำมันรำข้าวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสารในกลุ่ม oryzanol กลุ่มไฟโตสเตอรอล โทโคฟีรอล แล้วก็squalane ที่เป็นกลุ่มโพลีฟีนอลค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกลุ่ม sesame oil หรือน้ำมันงา จริงๆจะบอกว่าน้ำมันงาเนี่ยเขาขึ้นชื่อมากๆนะคะ ในการเป็นราชันและก็ราชินีแห่งพืชน้ำมัน แล้วก็ธรรมชาติบำบัด เขาจะมีสารหลาย ๆ กลุ่มเลยนะคะ แล้วก็มีbenefit ในหลาย ๆ ด้าน หรือประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน อย่างเช่น 1 การเป็น antioxidant คือตัวน้ำมันงาดำเนี่ยสามารถกำจัดอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดี 2 การเป็น anti-cancer ปกติแล้วค่ะ ร่างกายเราจะมีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์ร่างกายเรามีการแบ่งตัวอย่างผิดปกติค่ะ จะเกิดภาวะที่เป็นเนื้องอก แล้วถ้าเกิดโชคร้ายนะคะ มันอาจจะกลายเป็นเนื้อร้ายแล้วก็เซลล์มะเร็งได้ ดังนั้นนะคะตัวน้ำมันงาดำอะค่ะเขาสามารถป้องกันการเกิดการแบ่งตัวของเซลล์ที่ผิดปกติได้ทำให้ลดอัตราเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งในอนาคตได้ค่ะ และอย่างที่ 3 เลยคือการเป็น anti inflammation หรือการลดอาการอักเสบค่ะ เขาสามารถเป็นสารต้านอักเสบได้ อย่างที่บอกไปละค่ะว่าในกลุ่มคนที่มีอาการข้ออักเสบหรืออะไรก็ตาม การทานน้ำมันงาดำจะสามารถลดอาการเจ็บหรืออาการอักเสบบริเวณข้อได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะคือ Perilla Seed Oil หรือน้ำมันงาขี้ม่อน ตัวน้ำมันงาขี้ม่อนนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยโอเมก้า 3 สามารถทดแทนในปลาทะเลน้ำลึก และเป็นที่สุดแห่งพืชน้ำมันเลยนะคะ จะบอกว่าในตัว Perilla Seed Oil เนี่ยจะมีโอเมก้า 3 เยอะสำหรับคนที่รู้สึกว่าแพ้อาหารทะเล ไม่กล้าทานโอเมก้า 3 จากปลาทะเลน้ำลึกค่ะ สามารถทานตัว Perilla Seed Oil ได้ ซึ่งตัว Perilla Seed Oil เนี่ยหรือเป็นพืชน้ำมันอ่ะเขาจะมีตัวของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุในปริมาณมาก จริงๆมีมากกว่าพืชทั่วไปถึง 20 เท่าด้วยซ้ำเขามีความสามารถในการดูแลในเรื่องของสมอง ช่วยในการพัฒนาแล้วก็เสริมการทำงานของระบบปลายประสาท ดังนั้นคนที่รู้สึกว่านอนไม่หลับหรือนอนหลับยาก หรือเมื่อรู้สึกว่าไม่สบายตัวทำให้เขานอนหลับยากมากขึ้น การทานน้ำมันงาขี้ม่อนนะคะ จะสามารถทำให้เขาว่าหลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็น ginseng extract หรือสารสกัดจากโสมค่ะ เขาจะมีสรรพคุณโดดเด่นมากในเรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวม อย่างที่บอกละค่ะ มันมีการทำงานวิจัยเยอะมาก ในการเอาสารสำคัญตัว ginsenoside เนี่ยออกมาวิเคราะห์ว่าใน ginsenoside จากโสมเนี่ยมีกี่ชนิด จริงๆจะบอกว่าแหล่งที่เราเลือกใช้อะค่ะ จะมี ginsenoside หลายชนิดมาก อย่างเช่น RB1 RB2 RC RD RE แล้วก็ RG1 ซึ่งแต่ละ type อะค่ะจะให้องค์ประกอบในการช่วยรักษาโรคต่างๆ ได้ต่างกัน อย่างเช่น เสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง ดูแลในเรื่องของลดความเสี่ยงการเกิดหลอดเลือดหัวใจ ป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็งค่ะ สำหรับตัวต่อมานะคะจะเป็นตัว Cordyceps Extract หรือว่าสารสกัดจากถั่งเช่า ซึ่งถั่งเช่าเองเนี่ยเขาขึ้นชื่อมากๆ ในการเป็นยาอายุวัฒนะ และมีการยอมรับมาอย่างยาวนานในเรื่องของตำรับแพทย์แผนจีนค่ะสำหรับตัวถั่งเช่าเองนะคะเขาก็จะให้ benefit ต่างๆ ในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ immunity หรือระบบภูมิคุ้มกัน เป็นประโยชน์ต่อหัวใจแล้วก็ปอด และในเรื่องของไตค่ะสำหรับในแง่ของเรื่อง immunity หรือภูมิคุ้มกันนะคะ ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างสำคัญกับร่างกายเป็นอย่างมาก เพราะตอนนี้คนให้ความสำคัญกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันกันอย่างมากเลย เพราะว่าตัวสารสำคัญในถั่งเช่าที่ชื่อว่า cordycepin และอะดีโนซีนเนี่ยเขาจะกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวอะค่ะสามารถทำงานได้อย่างดีขึ้น เป็นการเตรียมพร้อมร่างกายเพื่อรับมือกับเชื้อโรคที่จะเข้ามาในร่างกายนะคะ ในเรื่องของปอดและหัวใจนะคะ จริงๆแล้วสารสำคัญในถั่งเช่าก็คือตัวอะดีโนซีนแล้วก็ตัว cordycepin เนี่ยเขามีการทำงานวิจัยกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ว่าเขาใช้ตัว cordyceps นี่แหละค่ะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อมะเร็งปอดได้ค่ะ และในแง่ของการทำงานของไตนะคะ จะบอกว่าตัว cordycepin นะคะที่มีในถั่งเช่า เขาสามารถกระตุ้นการทำงานของไตได้ โดยการเข้าไปกระตุ้นในเรื่องของลดสาเหตุการเกิดภาวะไตวายจากระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง และยังช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของภาวะไตวายด้วยค่ะ ต่อมานะคะคือ shiitake powder หรือเห็ดชิตาเกะ ซึ่งเห็ดชิตาเกะตัวนี้ค่ะ เขาจัดเป็นเห็ดทางการแพทย์ค่ะ สามารถใช้ในการรักษาโรคหรือว่าดูแลสุขภาพในหลาย ๆ ด้านค่ะ ในเห็ดชิตาเกะอย่างที่บอกเลยเขามีความสามารถในการเป็นเห็ดทางการแพทย์ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีงานวิจัยออกมาหลายด้านมาก ๆ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกาย จากงานวิจัยนะคะ พบว่าเห็ดชิตาเกะค่ะ สามารถเพิ่มปริมาณภูมิคุ้มกันของร่างกาย หรือไซโตไคน์ภายในร่างกาย เพื่อเตรียมรับมือกับเชื้อโรคที่ inject เข้ามาในร่างกายได้ค่ะ ต่อมาเห็ดอีกตัวหนึ่งนะคะ คือเห็ดยามาบูชิตาเกะ powder อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถือว่าเป็นเห็ดทางการแพทย์ตัวเดียวกันสำหรับเห็ดยามาบูชิตาเกะค่ะ อย่างที่บอกไปนะว่าเขาเป็นเห็ดทางการแพทย์ ดังนั้นมันจะมี research หรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการใช้เห็ดยามาบูชิตาเกะในการดูแลรักษาแล้วก็ป้องกันโรคมากมาย มันจะมี paper หลายฉบับมากๆที่ทำการรีวิวเกี่ยวกับการใช้เห็ดยามาบูชิตาเกะในการรักษาโรค และงานวิจัยส่วนมากค่ะ มันจะมีประโยชน์แล้วก็ได้รับการศึกษาเกี่ยวกับเห็ดยามาบูชิตาเกะว่าเขาสามารถดูแลเรื่องของสุขภาพองค์รวม แล้วก็ยังดูแลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายให้ดีขึ้นได้อีกด้วย อย่างหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้เห็ดยามาบูชิตาเกะเป็นที่ต้องการในตลาด หรือมีความแพร่หลายในการต้องการมากยิ่งขึ้น คือ 1 ค่ะ เขาสามารถป้องกันการเกิดเนื้องอก หรือป้องกันการเกิดการแบ่งตัวของเซลล์ที่ผิดปกติ ก็คือจัดเป็น anti-cancer ตัวหนึ่งได้เลยถูกไหมคะ และต่อมาคือเขาสามารถยับยั้งการเกิดโรคเบาหวาน โดยเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายสามารถปรับสมดุลน้ำตาลในกระแสเลือดได้ แล้วก็ปรับสมดุลการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินได้ค่ะ ต่อมาคือเขาสามารถช่วยรักษาอาการเสื่อมที่ปลายประสาทได้ ดังนั้นเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น หรือเรารู้สึกว่าเรามีอาการล้าจากปลายประสาทเพิ่มมากขึ้นค่ะ การทานเห็ดยามาบูชิตาเกะมันจะสามารถช่วยป้องกันในเรื่องนี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะคือไมตาเกะ powder หรือเห็ดไมตาเกะค่ะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันในตระกูลเห็ดที่เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเห็ดทางการแพทย์นะคะ มีงานวิจัยเยอะมากเกี่ยวกับการรักษาโรค แต่งานวิจัยหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ คือการเป็น anti-cancer จริงๆแล้วจะบอกว่าเขามีการใช้เห็ดไมตาเกะนี่แหละค่ะ ในการที่จะหยดลงไปบน plate หรือว่าบนจานเลี้ยงเชื้อของเซลล์มะเร็ง พบว่าการหยดเห็ดไมตาเกะลงไปค่ะ มันจะสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง บน plate หรือว่าจานเลี้ยงเชื้อของเซลล์มะเร็งได้ค่ะ ซึ่งจากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะทำให้รู้ว่าตัวเห็ดไมตาเกะนี่แหละค่ะ เขาสามารถ anti การเกิดมะเร็ง และที่สำคัญเลยนะคะ ที่เราพบก็คือการทานไมตาเกะเนี่ยมันสามารถลดอาการ side effect หรืออาการหลังจากการทำคีโมในผู้ป่วยกลุ่มมะเร็ง พบว่าคนที่ป่วยเป็นมะเร็งอ่ะมันจะมีการทำคีโมใช่ไหมคะ และ side effect หลังจากการทำคีโมมันจะมีหลายอาการมาก อย่างเช่น อาเจียน เวียนศีรษะ ผมหลุดร่วง หรือแม้กระทั่งเบื่ออาหาร การที่เขาให้ผู้ป่วยอะค่ะทานตัวเห็ดไมตาเกะก่อนรับการเคมีบำบัดก็คือก่อนรับคีโมอะค่ะ มันจะสามารถลดอาการ side effect จากการรับเคมีบำบัดได้ค่ะ และหลังจากกลุ่มคนที่ให้คีโมนะคะ เขาจะมี side effect จากการให้คีโมน้อยลงแล้วเนี่ย เมื่อให้คีโมเสร็จแล้วถามว่าเห็ดไมตาเกะยังจำเป็นไหม จริงๆ ยังจำเป็นมากๆสำหรับผู้ป่วยกลุ่มมะเร็งอะค่ะ เขาจะมีความบกพร่องทางด้านภูมิคุ้มกัน ดังนั้นการทานไมตาเกะอะค่ะ มันเป็นการ improve หรือเป็นการเพิ่มขึ้นของตัว immunity หรือระบบภูมิคุ้มกัน ฉะนั้นในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งอะค่ะจำเป็นจะต้องทานตัวไมตาเกะหรือว่าเห็ดไมตาเกะนี่แหละค่ะ เพื่อ boost up หรือว่ากระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ สำหรับตัว Ginger Root Extract นะคะ หรือสารสกัดจากขิง จริงๆ ขิงเนี่ยถือเป็นสมุนไพรไทยที่เรารู้จักกันมาอย่างยาวนานเนาะ ไอประเภทการทานน้ำต้มขิงหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆ มันคือการสกัดสารสกัดที่เป็นสารสำคัญของขิงออกมาอยู่แล้ว แต่ในปัจจุบันนะคะ เรารู้ดีว่าขิงมันมีประโยชน์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเขาสามารถช่วยลดในเรื่องของน้ำตาลในเลือดได้ เขาสามารถลดในเรื่องของความดันโลหิต ลดเรื่องของความอ้วน แล้วก็ลดในระดับไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลได้ และที่สำคัญเลยคือขิงนะคะ ยังมีสารสำคัญที่ชื่อว่า gingerol ไอตัว gingerol นี่แหละค่ะที่เขาเคยทำงานวิจัยนะ ว่ามันสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นสารสกัดจากพลูคาวค่ะ ซึ่งตัวพลูคาวเนี่ยมันมีงานวิจัยออกมาเยอะมากเลยนะ ว่าเขาทำการวิเคราะห์ component หรือว่าองค์ประกอบจากในพลูคาวเนี่ยว่าในพลูคาวมีอะไรบ้าง องค์ประกอบหลักๆของพลูคาวที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยนะคือ 1 กลุ่มฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารกลุ่มใหญ่เลยนะคะ และ 2 คือกลุ่มโพลีฟีนอลค่ะ มันมีงานวิจัยเยอะมากเลยนะเกี่ยวกับตัวพลูคาวค่ะ ว่าสารสกัดจากพลูคาวเนี่ยล้วนแต่เป็นสารที่สำคัญต่อร่างกายนะ เราสามารถใช้ตัวพลูคาวเนี่ยในการดูแลสุขภาพองค์รวม อย่างเช่น การ boost ในเรื่องของ immune หรือกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพราะถ้าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายดีอะค่ะ มันจะส่งผลให้สุขภาพของเราดีขึ้น อาการป่วยก็จะเกิดได้น้อยลง ดังนั้นการเผชิญกับมลภาวะ อย่างเช่น PM 2.5 หรือแม้กระทั่งตัวโควิดก็ตามค่ะ สามารถป้องกันได้ และมากไปกว่านั้นนะ ตัวพลูคาวอะค่ะ มีฤทธิ์ในการเป็น antiviral effect หรือมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัสหลายชนิด เขาจึงนิยมนำพลูคาวอะค่ะมาใช้ในการรักษาอาการอักเสบต่างๆ และช่วยกระตุ้นภูมิที่เกิดจากตัวไวรัสค่ะ ตัวต่อมานะคะคือตัวกาโนเดอร์มาหรือสารสกัดจากเห็ดหลินจือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหลินจือที่ให้โภชนาการหรือว่าคุณค่าทางสารอาหารนะที่ค่อนข้างเยอะ สารสำคัญของมันก็จะเป็นพวกโพลีแซคคาไรด์ไตรเทอร์พีนอยด์เยอรมาเนียอินทรีย์กรดไขมันโอเลอิก แล้วก็ซูเปอร์ออกไซด์ดิมูเตสค่ะ ตัวกาโนเดอร์มานะคะ หรือเห็ดหลินจือเนี่ยจะมีงานวิจัยเยอะมาก พบว่ามันมีสารสำคัญหลายชนิดนะที่นำมาทำเป็นงานวิจัยที่ใช้ในการรักษาโรคหรือป้องกันการเกิดโรคค่ะ ซึ่งในสารสำคัญของตัวเห็ดหลินจือนะคะ มีหลาย ๆ ตัวมาก ๆ และหลายตัวนั้นเขาเอามาทำงานวิจัยเยอะมาก อย่างเช่นเบต้าดีกลูแคนตัวเบต้าดีกลูแคนเนี่ยสำคัญมากในเรื่องของการกระตุ้น immune หรือกระตุ้นภูมิคุ้มกันค่ะ Ganoderic acid อันนี้ก็จำเป็นมากในการที่จะหยุดยั้งการทำงานของฮิสตามีน จึงลดอาการเกิดภูมิแพ้ โรคหอบหืด แล้วก็โรคปอด แล้วก็โรคไซนัสได้ค่ะ ตัวต่อมานะคะคือยีสต์เบต้ากลูแคนจะเห็นว่ายีสต์เบต้ากลูแคนค่ะ เราพยายามเลือกสรรจากแหล่งแล้วก็สเปคที่ดีที่สุด โดยเบต้ากลูแคนของเราเราใช้แหล่งที่ชื่อว่าเยสติมูนที่มีสิทธิบัตรรับรองเยอะมาก แล้วก็เป็นเบต้ากลูแคนที่มาจากประเทศเยอรมันค่ะ สำหรับงานวิจัยสำหรับตัวยีสต์เบต้ากลูแคนในแหล่งที่ชื่อว่าเยสติมูนนะคะ เขาจะมีการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของอัตราการเกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โดยเขาจะแบ่งกลุ่มทดลอง 2 กลุ่มก็คือกลุ่มแรกได้รับตัวเบต้ากลูแคนและอีกกลุ่มหนึ่งอะค่ะไม่ได้รับเบต้ากลูแคนจากผลการทดสอบนะคะ เขาพบว่ากลุ่มผู้บริโภคที่ได้รับตัวเบต้ากลูแคนนะคะจะมีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจอะค่ะน้อยกว่ากลุ่ม placebo ที่ไม่ได้รับตัวเบต้ากลูแคนค่ะ สำหรับตัว Yestimun นะคะ จะเป็นตัวเบต้ากลูแคนที่มีโครงสร้าง3มิติตามธรรมชาติเลย และมีความบริสุทธิ์ที่ค่อนข้างสูง มันจะไปกระตุ้นตัวป้องกันอื่นๆ อย่างเช่น B เซลล์ T เซลล์ที่กลไกพวกนี้จะเป็นกลไกในการกระตุ้นในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อจากเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามาภายในร่างกาย ดังนั้นการทาน Yestimun หรือการทานเบต้ากลูแคนค่ะ จะช่วยป้องกันอาการเจ็บป่วย และก็ทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะที่พร้อมและตื่นตัวอยู่เสมอค่ะ สำหรับตัวต่อมานะคะ จะเป็นตัวโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าตัวโคเอนไซม์ Q10 นะคะ จะมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดภาวะออกซิเดชันภายในร่างกาย และลดความเสื่อมของเซลล์ภายในร่างกายค่ะ การมีโคเอนไซม์ Q10 ในร่างกายในปริมาณที่เพียงพอนะคะ จะส่งผลให้เซลล์ภายในร่างกายสามารถทำงานได้อย่างปกติค่ะ และสำหรับ UCore Soft Gel Dietary Supplement Product นี่แหละค่ะ ที่จะเป็นสุดยอดอาหารเสริม ที่จะช่วยดูแลสุขภาพองค์รวม ในเรื่องของการรักษาในเรื่องของโรคหอบหืด ในเรื่องของโรคไซนัส แล้วก็โรคทางเดินหายใจ และยังกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ